สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ เรื่องความแตกต่างการสื่อสารจากการใช้อุปกรณ์ต่างๆกันนะคะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จะใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย
การสื่อสาร การสื่อสารนะคะจะประกอบไปด้วย มีผู้พูดหรือว่าผู้ส่งสารนั่นเองค่ะเด็กๆ และสองจะประกอบด้วยผู้ฟังหรือผู้รับสารค่ะ โทรโข่งนะคะ โทรโข่งจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยกระจายเสียงให้ดังขึ้น การใช้โทรโข่งนะคะ เราจะใช้ปากพูดตรงจุดเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีลำโพงใหญ่ๆ คอยกระจายเสียงออกไปนั่นเองค่ะ โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราสื่อสารกับคนที่อยู่ไกลได้ค่ะ และเสียงนะคะจะเดินทางผ่านคลื่นความถี่ จดหมายนะคะก็คือข้อความที่เขียนขึ้นเพื่อส่งไปยังบุคคลหนึ่งไปถึงอีกคนหนึ่งค่ะหมายจะประกอบไปด้วยซองจดหมาย จดหมาย และก็สแตมป์ค่ะ ไปรษณีย์นะคะจะทำหน้าที่ส่งของถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วและปลอดภัย จากการสื่อสารการทางจดหมายแล้ว ในหัวข้อสุดท้ายนี้จะมาพูดถึงเทคโนโลยีการสื่อสารค่ะ อย่างแรกนะคะ คอมพิวเตอร์ สอง โซเชียลมีเดีย เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก หรืออีเมลค่ะ สาม โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน สี่ วิทยุ ห้า โทรทัศน์ และโดยการใช้สัญญาณวิทยุหรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ หรือเครือข่ายสัญญาณของวิทยุนั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ